สวัสดีค่ะ ร้านนครภูไทนะคะ ในร้านนครภูไทสวยๆงามๆลูกค้า หลั่งไหลเข้ามาขนาดค่ะ ก่อนสงกรานต์เนี่ยนึกว่านึกว่าสิบ่มีผ้า แต่ก็ยังลูกค้าก็ยังหลั่งมานะคะ ว่าสิยึดผัดแห้งหลายนะลูกค้าก็ดี เฮาก็รีบมารีวิวนะคะ ให้เพื่อนๆเบิ่ง ชุดสวยๆงามๆวิธีรีด มาแนะนำนะคะ เป็นแนวทางให้เพื่อนๆเพิ่นสีฟ้าเนาะเพิ่นก็เอาไปใส่ก่อน แล้วเพิ่นก็ เอากลับมาซักแห้งนะคะ มาเบิ่งค่ะว่ารีดออกมาน่ะสิงามปานใด ใยผ้าสิงามสิเรียบส่ำใดนะคะ ตามขั้นตอน ซัก ดูแลผิวผ้าถนอมผิวผ้านะคะ แล้วก็เคลือบเงาเข้าไป แล้วก็ลงน้ำยาอาบนิดนึงเนาะลงบ่หลาย เพราะว่ามีน้ำหนักตั้งแต่ตอน เอาผ้ามาอาบแล้วนะคะ ทีนี้พอเอากลับมาซักแล้วก็อาบนิดหน่อย แล้วก็มารีดด้วยเคลือบเงาผสมน้ำอุ่นนะคะ ผ้าชิ้นนี้เนี่ยลายก็งามอยู่แล้วค่ะ เนี่ยมาเบิ่งว่าถ้าเอามา ทำตามขั้นตอนเนี่ยในรอบสองเนี่ยค่ะสิงามอีกปานใดนะคะ เอาเก็บงานด้านในเรียบร้อยหมดเนาะเรียบ ผ้ากาวเนี่ยติดแน่นนะคะบ่ลอกบ่หยัง แล้วก็มามารีดด้านนอก เก็บส่วนหัวผ้าถุงก่อนนะคะ ทีนี้ก็มาชายมาตัวผ้าถุงค่ะ รีดไปทีละส่วน ลายก็งามงามเด่นชัดเลยนะคะ ใช้เคลือบเงาผสมน้ำอุ่นรีด ขั้นตอนการรีด ขั้นตอนการรีดนี่นะคะ ทางร้านเนี่ย ไอ้ผ้านี่จะแห้งก่อนนะคะ ให้ผ้าแห้งก่อนแล้วค่อยเอามารีด ถ้าผ้ายังมีความชื้นอยู่ มันจะทำให้ไอ้ เตาแห้งหรือเตาด้านนี่ยืดได้นะคะทำให้ผ้ายืดได้ ที่จริงในทางที่ดีที่สุดนะคะ รีดตอนที่ผ้าไหมแห้ง ผ้าไหมแห้งผ้านี่สิบ่ยืด สิบ่ดึงผ้าไปได้นะคะ จากความชื้นที่อยู่ในตัวผ้าเนี่ยเวลารีดเนี่ยถ้ามันชื้นเนี่ยมันสิดึงผ้ามันแทนให้ยืดหน้ายืดหลังนะคะ อาจจะรีดง่ายอยู่ แต่ว่าถ้าเราเอามารีดตอนแห้งเนี่ย มันก็ง่ายคือกันนะคะ มันก็บ่ได้ยากหยัง ทำให้ผ้าสวยงามเนื้อใยผ้าคงที่นะคะบ่ยืดหน้ายืดหลัง ลองเบิ่งนะคะ ขั้นตอนรีด สังเกตนะคะว่าผ้านะจะเรียบเรียบ เพราะว่าตัวน้ำยาในน้ำยาซักนะคะ จะมีตัวเคลือบเงาที่ทำให้ผ้านะบ่ยับค่ะ ลดการยับของเส้นใย ผ้าก็เลยเรียบ ก็ทำให้รีดง่ายขึ้นนะคะ ลื่นไหล รีดไปนิดนึงใยเพิ่นก็เรียบแล้วค่ะ เคลือบเงาเข้าไป สวยงาม เอาช้างสงกรานต์นี้ไปเที่ยวไส
อยู่บ้านค่ะ
อยู่บ้าน อยู่บ้านทำอะไรคะ
พักผ่อน
เอาใส่ว่าสิขาย ขาย ใส่ว่าสิค้าขาย หืม สิได้ไปอุดหนุน เซตปลาเผาบ่ สิได้โฆษณาให้ ปลาเผาขายอยู่บ่
บ่มีเลยค่ะ
อืม ไปเบิ่งได้ เอา ถ้าทำก็จะสั่งไว้จักสองสามชุด สิได้สนับสนุน เพิ่น เพิ่นชอบค้าขายนะคะ อาชีพเสริม เอาหลายๆทางอย่างอยู่ได้ มารีดผ้าแน่ ฝีมือดี ทำกับข้าวก็แซ่บแซ่บ เฮ็ดหยังก็ได้ขายนะคะ คนมีฝีมือ คุยเรื่องไปเที่ยวแล้วก็ลืมเลย รีดเสื้อนะคะ เก็บงานด้านในก่อนให้เรียบร้อย งามตั้งแต่ข้างในให้เรียบ ตอนที่เฮาลงน้ำยาอาบเนาะ ผ้าถุงนี่ลงนักแน่นะคะ แต่ว่าเสื้อนี่ลงบางเบา ให้น้อยที่สุด พอเฮาลงน้ำยาอาบมันก็จะมีแบบมีน้ำหนักนิดนึงเนาะ อาจจะยังบ่ร้อนบ่อย่างปานใด แต่พอมารีดนะคะเนี่ย ถ้าอยากให้นิ่มหลายๆ ก็ใช้ตัวเคลือบเงานี่แหละค่ะ รีดข้างในพร้อม ถ้าว่าเนื้อผ้าพอดีแล้วก็รีดเฉพาะข้างนอกนะคะ ตัวน้ำยาเคลือบเงา ข้างในเฮาก็รีดน้ำหอมเอา ค่ะรีดน้ำยาเคลือบเงาทั้งข้างในข้างนอกอะผ้ากะนิ่มพอดีเลย จะมีความร่อนความเรียบใส่แล้วก็บ่ยับ ใส่บ่ยับนี่คือใส่ไปงานธรรมดานะคะ <laughs> ถ้าไปนอนอยู่ก็ต้องยับเด้แม่นบ่ <laughs> คิดเลยเถิดไป ถ้าใส่แล้วไปเมาแล้วไปนอนนี่ก็คือต้องยับนะคะ <laughs> ก็คือใส่ไปงานธรรมดาใส่ไปแล้วก็กลับมามันก็ยับแค่ในช่วงหน้าท้องเนาะแล้วก็ช่วงแขน
ช่วงนั้นช่วงดัก
ช่วงนั่งนิดหน่อยก็ตามสภาพนั่นแหละ คือมันมันมันบ่ฮักง่าย ถ้าเป็นน้ำยาอื่นอาจสิฮักง่ายนะคะ แต่ของไอ้น้ำยานครภูไทเนี่ยจะมีความเด่นชัดเรื่องความนิ่มความลื่น และก็ลดการฮักของเส้นใยนะคะ ตอนนี้ทางร้านเรากับพยายามสิขยายตลาดเนาะ มีลูกค้าที่จะติดต่อเข้ามานะคะ หลายท่านอยู่ แต่ว่าทางร้านเนี่ยยังบ่สามารถที่จะขยายได้ ด้วยสาเหตุหลายอย่าง หนึ่ง สถานที่ ยังบ่ลงโต การผลิต เดี๋ยวนี้บัดนี้นะอุปกรณ์เนี่ยแพงมากค่ะ พวกที่ใช้ในตัวน้ำยาตั้งแต่ขวดเนี่ยค่ะ ราคาพุ่งพรวดเลยค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ของกระสั่งกับบ่ได้ ทุกอย่างนะแพงก็เลยว่าเออเอาเราเตรียมสถานที่ แล้วก็ทำให้มันเข้าที่เข้าทางก่อน ถ้าเปิดรับตัวแทนนะคะ ก็จะได้งานก็จะได้ออกง่ายๆ ตัวแทนขายนี่มีแน่นอนค่ะ แต่ว่าให้ทางร้านได้ตั้งหลักก่อนนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะส่งได้เฉพาะลูกค้าที่เพิ่นแชทเข้ามานะคะ หรือมาในเพจ หรือตามมาใน YouTube นะคะ แล้วก็ลูกค้าประจำค่ะที่ทางร้านส่งให้ก็สิได้ในกลุ่มกลุ่มที่เคยส่งเนาะ แล้วก็เข้ามาใหม่ก็คือยังผลิตได้บ่หลายนะคะ รออีกนิดนึงเนาะกำลังปรับปรุงพวกสติกเกอร์ แล้วก็รูปแบบขวดนะคะ แล้วก็ติดขัดเรื่องสถานที่นี่แหละค่ะ ต้องหาที่แบบ ให้ได้วางพวกอุปกรณ์พวกอย่างให้ได้เยอะๆคันสิว่าร้อนๆบะ ยังหาหยัง <laughs> หาหยังหาว่ามา หางอ โอ้ย ลูกน้องก็จะแม่นหัวใจ มันต้องใช้ตังค์เยอะนะคะเพื่อนๆ อืม ขายขายได้ก็คือได้ในในกลุ่มที่เราส่งเนี่ยเนาะ คือแต่ละมื้อ ผู้นึงก็รีด ผู้นึงก็งานเขาก็มาซอยกัน แล้วก็เตรียมเตรียมน้ำยงน้ำยาทั้งแพ็คทั้งอย่างเนี่ยก็คือแต่ละมื้อก็แทบสิบ่ได้คุยกันนะคะ ยกเว้นว่ามาทำคลิปออกมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นนะคะ เพื่อว่าให้เพื่อนๆได้เบิ่งร้านนครภูไทเนี่ยว่าเฮ็ดแนวใดรีดแนวใดใช้น้ำยาแนวใดนะคะ เก็บงานข้างในให้เรียบร้อยค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าปีนี้ก็มีความพึงพอใจนะคะว่าตัวน้ำยาที่ทางร้านออกมาเปิดตัวแบบเต็มที่ในปีนี้นะคะ ก็ได้รับการตอบรับแล้วก็มีลูกค้าที่เพิ่นสนใจนะก็ถือว่าบ่น้อยเลยเนาะที่เราส่งไปนะ ทุกทุกภาคแหละค่ะทั้งภาคใต้เนี่ยก็สิบ่หลายแต่ว่าจะเยอะแน่คือในตัวภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีสานของเฮาเนี่ยก็ถือว่าหลายอยู่ค่ะที่เพิ่นเอาไปใช้จะมีร้านซักอบรีดที่เพิ่นอยากรีดผ้าไหมเป็นนะคะส่วนมากเพิ่นก็สิโทรเข้ามาปรึกษาเนาะ เฮาก็ได้คุยกันได้แนะนำนะคะ แนะนำทุกท่านเลยค่ะบางท่านเพิ่นก็อยากรีดผ้าเป็นก็แนะนำวิธีใช้ ก็ขอบคุณทุกท่านค่ะที่สนับสนุนทางร้าน เดี๋ยวช่วงสงกรานต์ในพักผ่อนก่อนเดี๋ยวหลังจากนั้นมา น่าจะเซ็ตเรียบร้อยอยู่นะคะในภายในปีนี้นะ เพราะว่ามันต้องใช้ทุนหลาย หลายอย่างนะคะ ในการรีดผ้าไหมเนาะสำคัญนะคะอย่าดึงผ้า การรีดต้องโค้ง เรื่อยๆเคลื่อนๆไปนะคะเคลื่อนซ้ายเคลื่อนขวา ถ้าว่าถากเต่าไปตรงๆเนาะผ้าจะยืดนะคะ อันนี้คือหลักของผ้าไหมเลยว่าผ้าจะยืดถ้าเราดึงผ้าไปตรงๆนี่ยืดแน่นอน เพราะฉะนั้นต้องค่อยๆ ร้านนครภูไทก็เป็นร้านน้อยๆนะคะเพื่อนๆบ่ได้ร้านใหญ่โตอลังการอย่างเป็นร้านเล็กๆที่ ทำงานกันบ่กี่คนนะคะในภาวะเศรษฐกิจในนี้นะผ้าก็บ่บ่หลายคือปีก่อนๆนะคะ พอได้ทำไปแต่ว่าทางร้านนะมาเร่งส่งน้ำยา ให้เพื่อนๆที่เพื่อนต้องการใช้นะคะ ผ้าจะได้งามๆสวยๆแต่ก่อนบ่ได้ออกมาขายนะคะห่วง วันนี้แหละพี่ตะภูมาถามถามซื้อก็เลยเอาแบ่งไป ขยายตลาดไป แบ่งปันกันใช้ผ้าจะได้สวยๆงามๆซึ่งทางร้านเขาก็ปรับปรุงมาหลายปีเนาะค่อยๆปรับปรุงว่าเอออันนี้มัน โบเฮ็ดในผ้าสวยอันนี้ เอาทุกอย่างแหละค่ะทำออกมาปรับปรุงจนได้สูตรที่แบบ พอดีพองามสำหรับผ้าที่ทำออกมานะคะทั้งผ้าฝ้ายผ้าไหมเนี่ยค่ะเป็นหลักเลยค่ะ ทีนี้พอไปผ้าอื่นๆก็งามค่ะพวกชีฟองพวกลูกไม้ พวกกระโปรงอาจีบพวกสูทอย่าง พวกชุดทำงานเนี่ยค่ะได้หมดเลยสวย พอพื้นเรื่องไปเที่ยวสงกรานต์ขึ้นออกแล้วค่ะ อีหยังก็กาแฟไร่ชะมดนะคนไปเที่ยวหลายเนาะ อันข้างๆก็คือหาดแห่อยู่กุสุมานแม่นบ่
อืม
อืมหาดหาดแห่ บ่รู้ว่ามีน้ำอยู่บ่
มีอยู่ดอกแต่ว่าเขาบ่ได้ปล่อยน้ำ
อืม หาดแห่แล้วก็ ไม่อย่างก็มากินเฮาเอา
ทำพะแดง
ทำผาแดนอุ้ยเสื้อบ่ งามแต่บ่เคยได้ไป <laughs> พี่เธอไปหรือยัง
บ่มีวาสนาได้ไปนะคะ ยังไปเทื่อเดียว
พี่คนเดียวที่ยังบ่ได้ไป
โอ้คิวมันยาวค่ะมัน
อืม แม่นบ่
เพื่อต่อคิวขึ้นรถอีก
อืมเอาไปมื้อมื้อใดบ่มีคนยังไป มื้อใดบ่มีเทศกาลหั้นนะ งะอยากไปถ่ายรูปอยู่ได้แต่ว่าคือสิไปบ่ได้ดอกช่วงสงกรานต์เนี่ย แล้วก็ตอนนั้นก็ไปไอ้น้ำอูนไปล่องแพน้ำอูนอืมพายายไป แล้วก็มาตันใส่อีกเนาะ ตอนนี้ไปเที่ยวทิพย์ คิดเอาบ่ได้ไปใส่เลย โอ้ยสีม่วงนี่สวยอีหลี ชุดนี้เพิ่นมาหลายวันแล้วได้มาเกือบประมาณ บ่แม่นสิบชิ้นเพิ่นบ่
ค่ะ
อันมัวแต่รีดแบบ มีงานเร่งเข้ามา อันท่านที่บ่ได้เร่งก็เลยบ่ได้รีดแต่ก็ต้องรีบรีบเคลียร์ออกเพราะว่านานแล้วนะคะ อันเขาคือว่าสงกรานต์ฝนอากาศสิหนาวบ่หรือฝนสิตก
ฝนจะเป็นฝนเดือนหน้า
ฝนเนาะ สีม่วงนี่งามอีหลีสวยงาม น้ำยาของร้านนครภูไทนะคะเก็บปลายทางก็มีอยู่ค่ะแต่ว่าถ้าสามารถโอนได้ก็จะบ่ได้เสียค่าปลายทางเพิ่มเนาะ ขวดละสิบบาทนะคะค่าปลายทาง ค่าขนส่งก็แพงขึ้นอีก ถ้าลูกค้าโอนเงินปั๊บเนี่ยก็ส่งปุ๊บในมือต่อมานะคะ ส่วนมากถ้าบ่จำเป็นหรือว่าบ่บ่ยุ่งอะไรก็บ่เกินสองมื้อนะคะ เก็บงานนะคะอีกแขนหนึ่ง ผ้านิ่มเนาะเบิ่งคือสิ เบิ่งเป็นแต่แข็งแต่บ่แข็งนะคะจะนิ่มพอดีใส่เนื้อผ้านี่เด้งดึง มีความราบเรียบ บางเบาผ้าถุงเนื้อสีนักแน่ อันนี้ขั้นตอนแต่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแต่งน้อยๆสวยงาม ได้แต่งอยู่บอกคืองามแล้ว อันนิดนึงให้แต่งให้ร่อนให้เรียบนะคะเป็นเนื้อเดียวกัน ข้างหน้าได้บ่ข้างหน้าอีกนิดนึงช่วงเป้ามันนะ ผ้าไหมอันนี้น่าจะเป็นผ้าไหมที่ผสมแน่เนาะ เป็นผ้าไหมแบบบางเบาบางๆนะคะใช้ไฟแรงบ่ได้เด้อรุ่นนี้นะใช้ไฟเบาๆบางๆ อาติดกระดุมแล้วเข้าคู่กับเอ ผ้าถุง อืมจ้ะเอายกยกไปใกล้ๆกันก็ได้จ้ะ เออเอามาข้างหน้าผ้าถุง เออสวยๆอ่ะ ได้ได้งามงามงามเดี๋ยวด้วย